สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำกระทงทองนะคะ กระทงทองเป็นอาหารว่างของไทยชนิดหนึ่งค่ะ เป็นที่นิยมมากนะคะ ไส้ สามารถเนื้อสัตว์สามารถใช้เป็นไก่เป็นกุ้งได้นะคะ แล้วก็ มีส่วนผสมของผักหลายตัวค่ะ รสชาติของไส้จะออกหวานเค็มนะคะ แล้วก็หอมพริกไทยค่ะ ในสูตรวันนี้จะบอกการทำแป้ง ของกระทงทองสูตรนี้จะกรอบนะคะ ตามไปดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อน ส่วนผสมของไส้กระทงทองนะคะ เนื้อไก่ใช้เป็นอกไก่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ 2ถ้วยตวงนะคะ ข้าวโพดต้ม 1ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็แครอทหั่นเต๋าแบบนี้ 1ถ้วยตวงนะคะ เห็ดหอมแช่น้ำจนนิ่ม แล้วหั่นเป็นเต๋าอย่างนี้ 1ถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ ต้มให้นิ่ม แล้วหั่นแบบนี้ 1ถ้วยตวงค่ะ หอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นเต๋าเหมือนกันค่ะ 1ถ้วยตวงค่ะ เครื่องปรุงนะคะ จะมีน้ำมันสำหรับผัดประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทราย อันนี้ตวง ใช้ถ้วยตวงของแห้งตวง ใช้1/3ถ้วยอะตวง2ครั้งนะคะเพื่อน พอดีเราไม่ได้ชั่งน้ำหนัก ตวง2ครั้งนะคะ 1/3 แล้วก็กระเทียมสับ 6ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นอย่างนี้ 2ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 2ช้อนชาค่ะ นำกระเทียมลงผัด กับน้ำมันนะคะ ให้กระเทียม หอมเหลืองหอมนะคะ เมื่อกระเทียม เหลืองสวยแล้วนำไก่ลงผัดเลยนะคะเพื่อน ขั้นตอนนี้ ให้ปรุงเครื่องปรุงไปอย่างละครึ่งเลยนะคะ พริกไทยปรุงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เกลือครึ่งหนึ่งนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งหนึ่งค่ะ ผัดต่อไปจนไก่สุกนะคะ เมื่อไก่สุกแล้ว นำผักทุกอย่างใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อน และปรุงเครื่องปรุงส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยค่ะ รสชาติของไส้กระทงทอง จะออกหวานนำนะคะ ตามด้วยเค็มเล็กน้อย แล้วที่สำคัญคือจะต้องมีความหอมพริกไทยค่ะ อันนี้เป็นสูตรมาตรฐานเลยนะคะ ผัดไปจนแห้งค่ะ จะต้องผัด ให้ไส้มีลักษณะแห้งแบบนี้เลยนะคะเพื่อน ส่วนผสมของแป้งกระทงทองนะคะ แป้งสาลี 2 ถ้วยตวงนะคะเพื่อน ถ้วยตวงของแห้งแบบนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้า 2 ถ้วยตวงค่ะ น้ำมันพืช 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือค่ะ 2 ช้อนชานะคะ ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง เฉพาะไข่แดงนะคะ น้ำปูนใส 1 ถ้วยครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า 2 ถ้วยครึ่งนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดนี้ เข้ากันเลยนะคะเพื่อน รวมผสมกันเลยนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมด ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนคนให้จนเนื้อเนียนนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะคะ อย่าให้เป็นลูก ค่ะทำอย่างนี้ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนมาดูวิธีการทอดกระทงทองนะคะ นำพิมพ์จุ่มในน้ำมันนะคะเพื่อนน้ำมัน ความร้อนปานกลางนะคะ จุ่มให้พิมพ์ร้อนร้อนจัดนะคะ แล้วซับน้ำมันตรงก้นพิมพ์นะคะ เพื่อนไม่ซับไม่ได้นะคะ ก้นของกระทงทองจะทะลุนะคะ จุ่มลงไปในแป้งแบบนี้ แล้วนำลงในหม้อน้ำมันอย่างนี้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟกลางนะคะ พอเขาสุกเขาจะหลุดจากพิมพ์นะคะเพื่อน ทอดต่ออีกให้เหลืองสวยอย่างนี้นะคะ ค่ะ